ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงเช้าแล้วจ้ะ กังหันลมอยากรู้ว่าลมแฮงขนาดไหน เห็นบ่จ้ะ โอ้ ลมแฮงค่ะ นอนก็บ่หลับจ้ะ มันดังแฮงหลาย ตึงตังตึงตังเยอะ สวัสดีตอนเช้านะคะเพื่อนๆ มาดูว่าวันนี้เราจะทำอะไรนะคะ นี่เป็นเห็ดนะคะ เห็ดคัมปิญญูนนะคะ เอ่อ เราก็เอามา คั่วก่อนนะคะ คั่วให้มัน แห้งนะคะ แฟนเราทานแบบคั่วแห้งๆนะคะ เขาไม่ชอบทานที่มีน้ำนะคะ เตรียมทำอาหารเที่ยงอะค่ะ เรากับแฟนมาทานอาหารเที่ยงนะคะ บ้านพวกบ้านพวกเราใกล้ที่ทำงานนะคะ แฟนเราทานมังสวิรัตินะคะ ก็เลยอาหารก็เลยมีแต่ ผักมีเห็ด อาจจะมีเนื้อเทียมบ้างเป็นบางครั้งนะคะ ไม่ไม่ใช่ว่ามังสวิรัติเข้มอะไรขนาดนั้นนะคะ แฟนเรา เอ่อแค่ไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ แต่ก็ เอ่อ ทานพวกน้ำปลาร้าน้ำปลาอยู่เป็นบางครั้งนะคะ เพราะว่าแกทานส้มตำ แกชอบทานแบบแซ่บๆนะคะ นี่คั่วแล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ พอคั่วเริ่มนี่แล้ว เอาออกนะ แล้วก็คั่วพริก นะคะ แล้วนะคะ เอ่อเราก็มีมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งสดนะคะ มันฝรั่งลูกเล็กๆนะคะ โอเค อันเนี้ยต้ม เราจะต้มแล้วใส่ตู้เย็นไว้นะคะ บางทีเราได้มันฝรั่งมาเราไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหม เราก็ต้มแบบนี้ค่ะ แล้วใส่ตู้เย็นไว้ พอใส่ตู้เย็นเสร็จเราก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็คั่วนะคะ ใส่น้ำมันแล้วก็ ใส่เนยนะคะ อร่อย เนยลงไปนะคะ นิดนึง แล้วก็น้ำมันนิดนึงนะคะ สูตรนี้อร่อยนะคะ ใส่ น้ำมันแล้วก็เนยนิดหน่อย อันนี้แฟนเราชอบทานนะคะ เราจะให้เพื่อนๆดูนะคะว่าลมแรงแค่ไหนวันนี้ <laughs> ลมแรงมากเลยจ้า เมื่อคืนนอนแทบไม่ได้เลยนะคะ ลมมันพัดแรง หน้าต่างสกปรกนิดนึงนะคะ ฝนตก แล้วก็พัดเศษลมเศษใบไม้อะไรใส่ นี่ต้นเชอร์เชอร์รี่นะคะ เดี๋ยวหน้าร้อนจะถ่ายให้ดู นั่นเป็นต้น ต้นอะไร ต้นโอ๊กป่ะ ของเพื่อนบ้านนะคะ ต้นนั้น ลมแรงมากเลยค่ะ <laughs> พอฤดูใบไม้ร่วงเห็นไหมคะเพื่อนๆ มันจะมีรอคนมาทำสวนให้เขายังไม่สะดวกนะคะ เราจองเขาไว้แล้ว แต่คิวเขายาว เนี่ยค่ะ ใบไม้ที่ร่วงลงมา เอ่อบางคนเขาก็จะเก็บใบไม้พวกนี้นะคะ ไปทำปุ๋ย เราก็จะใช้เครื่องตัดนะคะ ให้บดให้ขยี้ให้เละๆ แล้วเขาก็จะเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ใบไม้นะคะ ฝั่งซ้ายมือตรงนู้นเราชอบปลูกผักนะคะ ขยะตรงนั้นนะคะ เห็นไหมดำๆน่ะ ดำๆน่ะ ตรงนั้นน่ะ เป็นถังขยะ อ่า ถังขยะเปียกนะคะ ที่เราทิ้งเศษใบไม้ แล้วก็เศษผลไม้ จักรยานคู่ใจของเรานะคะ เป็นจักรยานเก่าๆคันหนึ่งเราจอดไว้ตรงนั้น <laughs> นั่นนะคะ จักรยานเราชอบปั่นหน้าร้อนไปทำงานนะคะ แล้วก็จะมีต้นแอปเปิลของเราสองต้นนะคะ น่ะ แล้วก็จ้างคนสวนมาตัดยอดให้ กำลังสวยเลยเชียว แล้วก็ต้นนั้นมีแค่สองต้นค่ะ ปกติแล้วถ้าเราอยากทานนะคะ เราก็ไปเก็บต้นนั้น เพื่อนบ้านค่ะ เขาบอกเก็บได้เลย อร่อยมากหวานนะคะ เพื่อนบ้านใจดีมาก ให้ไปเก็บได้ ต้นเชอร์รี่เราต้นนี้นะคะ ใหญ่มาก เป็นต้น ต้นสมัยโบราณแล้ว เรากำลังให้คนสวนมาตัดยอดเขา เพราะว่ามันสูงจนเกินไป เห็นไหมคะ เวลาลมพัดมา เผื่อมันหักร่วงลงมา ไปโดนบ้านเพื่อนบ้านนะคะ ไม่ดีค่ะ โอเคค่ะ เราดูต่อนะ ค่ะ ดูซิถึงไหนแล้ว จริงๆอาหารพวกนี้มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากกับแฟนเรานะคะ เพราะว่ามันมีไขมันแล้วก็ เอ่อ มีทั้ง อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เนยนะคะ แต่ว่าเรา เราก็ต้องทานนะคะ เอ่อ เพราะช่วงนี้เริ่มหน้าหนาวแล้ว เราก็ต้องทานพวกไขมันบ้างนะคะ เพื่อให้ความอบอุ่นกับร่างกาย เอ่อ อันเนี้ยเราจะให้ทานตอนกลางวันนะคะ อาหารแบบนี้ไม่สมควรทานตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่า เอ่อ มันจะทำให้เราอ้วน มันจะทำให้เป็นโรคเป็นอะไรนะคะ ดีที่สุดคือทานตอนกลางวันนะคะ ก็อาหารพวกนี้ พอเราคั่วนะคะ คั่วกับน้ำมันแล้วก็เนยใกล้สุก ให้เราใส่กระเทียมลงไปนะคะ กระเทียมตัวเนี้ยเพื่อนๆแบบเนี้ยหอมมากเลยนะคะ กลีบแบบเนี้ย อันนี้เราได้มาจากสเปนนะ แม่สามีซื้อมาฝาก กระเทียมเปลือกแบบเนี้ยหอมนะคะ หอมกว่ากระเทียมเปลือกแบบ อ่า ขาวๆใสๆนะ แบบนี้มันจะมีกลิ่นหอมมากกว่า โอเคค่ะ นี่นะคะ เคล็ดลับความอร่อยนะคะ ทำแบบนี้แหละค่ะ ถ้าเราคนมากมันมันจะแตกนะคะ มันจะไม่อร่อยนี่ค่ะ มันจะเป็นแบบเนี้ยย่างๆ เห็นไหมคะ สีเขา พอเขาเป็นแบบเนี้ยเริ่มสุกแล้วนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลย เรามีเวลานิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปทำงานแล้วนะคะเพื่อนๆ เอ่อเนี่ยค่ะ พอเป็นแบบเนี้ยเริ่มสุกแล้วใช่ไหมคะ ให้เราบีบกระเทียมลงไปเลยจืดโรยๆนะคะ พอกระเทียม ใส่ไปเริ่มหอมแล้ว พอเราใกล้จะยกเสิร์ฟนะคะ ให้เราใส่พริกไทยนะคะ อันนี้เราเราเราโขลกเองนะ พริกไทยดำพริกไทยป่นลงไปนะคะ พริกไทยนะคะ เก็บความรู้นะคะ <laughs> อันนี้ไม่รู้ว่าจริงไหมนะ แต่พริกไทยเนี่ยให้ใส่ครั้งสุดท้ายเลยนะคะ เพราะว่า รสชาติอาหารจะจะจืดชืดนะคะ ถ้าเราใส่กระเทียม เออถ้าเราใส่พริกไทยลงไปก่อนอาหารจะสุกนะคะ นี่เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ใส่ทีหลังค่ะ ตอนก่อนจะยกเสิร์ฟนะคะ เพราะจะเพิ่มความหอมให้กับ อาหารจานนั้นๆนะคะ เคล็ดลับ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ โอเคค่ะ <laughs> แม่ครัว โอเคค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ใส่ เห็ดที่คั่วไว้ลงไปด้วยนะคะ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ใส่ลงไปนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดูนะคะว่าวันนี้เปรี้ยวจะทานอะไรนะคะ อาหารเช้านะคะวันนี้ อันนี้เป็น havregryn นะคะ ตัวนี้มีประโยชน์มากนะคะ เขาจะทำ จะเป็นข้าวแบบนี้ค่ะหนึ่งเนี่ยเขาจะเขียนบอกหมดเลย ให้พลังงานเท่าไหร่ กี่แคลอรี่ ให้ เราก็ อันนี้เป็นช้อนเดซิลิเตอร์นะคะ เราก็จะเอาแค่ครึ่งหนึ่งพอนะคะ เราจะเน้นผัก เออเราจะเน้นผลไม้นะคะ เราจะเน้นอันนี้แค่นิดเดียว แต่เราต้องทานนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมี อันนี้เป็น ลูกแครน แครนเบอรี่ หรือลูก อะไรนะ ไม่ใช่ lingon นะคะ lingon จะเล็กกว่านี้ แต่อันนี้จะใหญ่นิดนึง tranbär อ๋อ ขอโทษค่ะ tranbär เป็นผลไม้ที่หายากมากเลยนะคะ ส่วนมากแล้วจะมีทางแถบนอร์เวย์หรือ ทางภาคเหนือนะคะแอ ลูกค้าเก็บมาให้นะคะ น่ารักมากเลย อันนี้ tranbär นะคะ tranbär จะใหญ่กว่า lingon นะคะ lingon จะลูกเล็กนิดนึง ลูกลูกเล็กๆกระจิ๊ดนึง แต่เนี้ย tranbär วิตามินสูงนะคะ วิตามินสูงมาก คนส่วนมากจะนิยมเอาไปตากแห้งแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ เขาจะไม่ มันจะไม่ดีสำหรับสุขภาพนะคะ น้ำตาลถ้าทานทานเยอะๆนะคะ มัน หายากมากค่ะ <laughs> มีแต่คนแบบตื่นเต้นอะเวลาเราเล่าให้ฟังว่าเราได้ tranbär มานะ คือลูกค้าเก็บมาให้ค่ะ ลูกค้าน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็เอามาใส่ช่องแข็งไว้นะคะ ผลไม้หน้าร้อนนะคะ พวกเราจะใส่ช่องแข็งไว้ เนี่ยค่ะ พวกเราจะเอามาใส่ช่องแข็งไว้นะคะ ฟิตไว้กินตอนช่วงหน้าหนาวนะคะ เราก็ใส่ลงไป tranbär มันขยุกหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ เราก็ใส่ช่องแข็งไว้เหมือนกัน เพื่อนๆดูนี่ เราไปเก็บช่วงหน้าร้อนกับแฟนนะคะแล้วเราจะถ่ายให้ดูหน้าร้อนเนาะ นี่เห็นไหมคะ พวกเราก็จะเอามาใส่ไว้ล้างทำความสะอาดผึ่งแล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้ทานนะคะ เพราะว่าตอนหน้าหนาวเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีผลไม้ให้เราทานนะคะ บางอันที่ลูกมันเล็กเละเราก็มาผ่าครึ่ง แต่ผ่าครึ่งแบบนี้รสชาติมันจะเปลี่ยนมันจะไม่ค่อยอร่อยนะคะ แต่มันมันเร็วเว้ยรวดเร็วเวลาเราใส่บลูเบอร์รี่เลยค่ะ นี่บลูเบอร์รี่นะคะบลูเบอร์รี่นี้เราก็ใส่ช่องแข็งไว้ เราไปเก็บกับเพื่อนนะคะ ส่วนหนึ่งเพื่อนพาไปเก็บในในป่านะคะ พวกเราไปเก็บกันสี่สาวนะคะ อืม แล้วก็มีส่วนหนึ่งเพื่อนเก็บมาเรามาขายนะ เราก็ช่วยกันซื้อนะคะ หน้าร้อนพวกเราจะช่วยกันนะคะ เพื่อนคนนึงเก็บเห็ดขายเราก็ช่วยกัน เพื่อนคนนึงเก็บผลไม้ขายเราก็ช่วยกันนะคะ นี่ค่ะ เก็บไว้ทานหน้าหนาวนะคะ ของทุกอย่างของพวกเรานะคะ หน้าร้อนเราจะเก็บไว้ที่ทานในช่องแข็งนะคะ นะคะ Vinbär รสชาติของเขาจะเปรี้ยวๆนะคะ ทานมากก็จะ <laughs> สำหรับคนที่ท้องผูกนะ ทานแบบนี้ดี แล้วก็วิตามินสูงนะคะ เราใส่นิดนึงนะคะ เราใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ แล้วนี่ก็เป็น hallon ราสเบอร์รี่นะคะ อันนี้เราพวกเราก็ไปเก็บมานะคะออยู่ในช่องของเรามันจะมี YouTube ช่องเก่าๆเอ่อคลิปช่องเก่าๆเอ่อคลิปที่เราทำไว้นะคะ มันจะมีอยู่นะเราไปเก็บกับแฟนเรา เราก็ใส่ถุงแพ็คไว้ทานนะคะ ช่วงหน้าหนาว ผลไม้ทุกชนิดเนี่ยค่ะ เป็นบางบางส่วนก็ได้มาจากเพื่อน บางส่วนก็ได้มาจากแม่สามี บางส่วนก็เป็นลูกค้านะคะ แทบไม่ต้องเสียเงินซื้อเลยนะคะ แต่เราก็ตอบแทนคนอื่นด้วยการทำอาหารให้เขา เราก็ไม่ได้เอามาฟรีนะคะ <laughs> แบ่งปันกัน เนี่ยค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ นี่เป็นผลไม้แบบขายในห้างสรรพสินค้านะคะ เขาก็จะเขียนแบบ super mix ก็จะมีผลไม้ svarta bär แล้วก็มีลูก ลูกเนี้ยค่ะ กุจิหรืออะไรสักอย่างเนี่ยอ๋อ นี่ไง goji bär นะคะ แล้วก็จะมี björnbär hallon havtorn havtorn เนี่ย ลูกสีส้มๆนะคะ มีประโยชน์มากเลยนะคะ havtorn มีวิตามินสูงเหมือนกันนะคะ เขาไม่ให้ทานเยอะหรอก เอ่อเนี่ยค่ะแบบแบบที่เราซื้อมานะคะตามห้างสรรพสินค้า Ekologisk ด้วยนะคะ Havström เนี่ยค่ะแต่ลูกที่ออกสีแบบนี้นะคะเขาจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่เขาจะออกเฝื่อนๆเหมือนกับแบบว่า เขาเก็บเร็วจนเกินไปนะคะ ถ้าลูกสุกได้ที่หน่อยจะจะออกสีสีเหมือนลูกพลับนะคะ อ่าเราก็ใส่ลงไปนิดหน่อยนะ อะไรก็ตามใส่ทีละนิดมันจะเกิดประโยชน์นะคะไม่จำเป็นต้องทานเยอะ ทุกอย่างแต่ว่า นิดนิดหน่อยผสมกันไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ เสียดายใส่ลงไปให้หมดเลย เนี่ยค่ะ เราจะทานเขาเรียกว่าคอกี้นะ บางคนก็จะเรียกชาลอนบางคนเขาก็จะเรียกแก ลูกพลับนั่นแหละค่ะเนี่ยค่ะเราก็ล้างแล้วก็ไปไหว้ปู่เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็หั่นเตรียมไว้แล้วเรียบร้อย นี่เลยค่ะ <laughs> หั่นไว้เรียบร้อยแล้วทานแค่ลูกหนึ่งต่อวันก็พอนะคะเพราะน้ำตาลเขาสูงมากอันนี้กล้วยนะคะบางคนก็ไม่ทานหรอกอย่างเราทานแบบนี้นะเราชอบอร่อยดี มันไม่เฝื่อนแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยจ้าแล้วก็ใส่ลูกผลไม้ลงไปเลยนะคะ นี่แล้วเราก็เติม แล้วเราก็เติมนมลงไปนะคะเอาที่เราชอบ
อร่อยมาก
<laughs> แฟนบอกว่าอร่อยมากค่ะว่ะ <laughs> นี่นะคะแค่นั้นแหละค่ะนมที่เราใช้เราจะดื่มนมประเภท จากธัญพืชนะคะอันนี้เป็นของแฟนปกติเราจะดื่มทำจากข้าวข้าวเมล็ดข้าวแล้วก็จาก cashewnötter มะม่วงหิมพานต์นะคะ เราจะไม่ทานนมที่จะที่มาจากสัตว์นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆแล้วถ้าคุณอยากอ้อขอขอโทษนะคะถ้าอยากท็อปปิ้งด้วยพวกผลไม้เอ้ยพวกเมล็ดธัญพืชก็ใส่ลงไปนะคะดีมาก ของพวกนี้มีประโยชน์นะคะ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
Ska man inte koka?
ฮะ
Ska man inte koka?
ไหน เนี่ยค่ะ ลูกเอ่อเชียเชียเฟรนมันจะมีแบบใหญ่กับแบบเล็กอะเนาะเอาอันนี้ใส่ลงไปนิดนึง ทานทานพวกธัญพืชเยอะๆนะคะมันดีสำหรับกระดูกแคลเซียมอะไรในร่างกายของเรานะคะ อ่าของเรามุมนี้ก็จะเป็นธัญพืชนะคะก็จะมีพวกอ่า อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรก็จะมีเมล็ดฟักทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเต็มไปหมดเลย เมล็ดพันธุ์พวกอะไรเนี่ยเราซื้อมากินประจำแต่ว่ามันหมดไปแล้วก็มีนะ <laughs> เนี่ยค่ะมุมนี้เราก็จะเป็นพวกธัญพืชอะไรเงี้ยเราจะทานพวกนี้นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะอาหารเช้าของเรา ตัวปวดมาแล้วค่ะเดี๋ยวเราต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีนะคะทุกคนบายค่ะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ